นี่คือเรื่องราวสุดช็อกเบื้องลึกอาณาจักรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ธุรกิจพันล้านที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ที่จะพาคุณไปสัมผัสความจริงอันโหดร้ายของการหลอกลวง การค้ามนุษย์ และการทรมาน ที่เกิดขึ้นจริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาบางส่วนอาจมีความรุนแรง และอาจกระทบกระเทือนต่อจิตใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ เรื่องราวนี้ตีแผ่ความเน่าเฟะของธุรกิจทุจริต และการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นอุตสาหกรรมลับๆที่กว้างใหญ่ไพศาล และบางครั้งก็นำไปสู่ความตายด้วยเช่นกัน หากทำยอดไม่ได้ตามเป้าหมายโทษทัณฑ์ที่คนเหล่านี้ได้รับนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าในหนังสยองขวัญทุกเรื่องที่เคยมีมา เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงแก่นของเครือข่ายอาชญากรนี้ การสืบสวนพิเศษนี้จะเปิดโปงโลกที่ถูกปิดตาย ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ มีเหยื่อทางการเงินนับไม่ถ้วนทั่วโลก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวของพวกเขา เราจะไปสัมผัสกับความรู้สึกของคนที่ถูกหลอก โดยพวกนายหน้าหัวใส ไปยังพื้นที่ที่เรารู้จักกันในชื่อของไทชาง หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า Mountain View นี่คือหนึ่งในอาคารที่เลวร้ายที่สุดในแง่ของการละเมิดสิทธิมนุษยชน การทารุณกรรม และการทรมานเหยื่ออย่างที่สุด ที่ชายแดนไทย ถ้าข้ามแม่น้ำไปนั้นก็คือเมียนมา ที่นั่นมีผู้คนหลายพันคนกำลังทำงานอยู่ ในอาคารคล้ายกับคุกที่รู้จักกันในชื่อของ Scam Center งานของพวกเขาก็คือการฉ้อโกงผู้คนทางออนไลน์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอาชญากร บางคนนั้นก็ถูกค้ามนุษย์ ถูกทรมาน และถูกผลักเข้าสู่โลกของทาสไซเบอร์ สิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือห้องมืด หรือว่าห้องดำ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันคือห้องที่มืดและไร้หน้าต่าง เหยื่อจะถูกจับเข้าไปที่นั่น พวกเขามักจะถูกล่ามโซ่ ถูกใส่กุญแจมืออยู่เหนือศีรษะ และห้อยลงมาจากเพดาน พวกเขาจะไม่ได้รับอาหาร ถูกช็อตด้วยไฟฟ้า และไม่สามารถนอนหลับได้ แล้วเราจะช่วยคนพวกนี้ออกมาได้อย่างไร ความจริงก็คือส่วนใหญ่แล้ว มันต้องจ่ายค่าไถ่ที่สูงลิ่ว ครอบครัวของพวกเขาต้องขายทุกอย่างเพื่อหาเงินมาช่วย ช่วงหลังๆนี้มีสายโทรศัพท์มากมายโทรเข้ามา โดยเสียงของพวกเขานั้นเหมือนกำลังอยู่ในนรกบนดิน ซึ่งหลายสายมาจากอาคารลึกลับที่ชื่อว่าไทชาง เราจะเห็นมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชายแดนได้เลยล่ะ แอดมินคิดว่าเราควรจะเดินเข้าไปดูกันหน่อย อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นและสัมผัสความร้ายแรงของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ เพราะว่าอาคารแห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และเรากำลังพูดถึงพื้นที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ไปจนถึงอาคารหลังคาสีเขียว ที่ดูเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ทำให้หลายๆคนนั้นเห็นและตกใจจริงๆ คือสถานที่นี้มันกว้างใหญ่มาก มันตั้งอยู่ตรงนั้นอย่างชัดเจนใกล้กับชายแดนไทย เอาจริงๆเกือบจะเอื้อมมือไปแตะมันได้เลย แต่กลับไม่มีใครแตะต้องได้ ไม่มีใครเข้าไปได้ ไม่มีใครออกมาได้ และที่นี่คือสถานที่ที่โลกควรจะจับตามอง อย่างแน่นอน อาคารแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดยังไม่ต้องสงสัย มันคือนรกบนดินอย่างแท้จริง โดย Scam Center มักจะถูกควบคุมโดยมาเฟียจีน และได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มติดอาวุธในเมียนมา ผู้ที่ไม่สามารถทำเงินได้เพียงพอให้กับเจ้านายของตน อาจจะถูกลงโทษอย่างทารุณ องค์การสหประชาชาติประมาณการว่ามีผู้คนหลายแสนคนกำลังทำงานอยู่ในโรงงานฉ้อโกงเหล่านี้ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเภทของการหลอกลวงที่เกิดขึ้นภายในศูนย์หลอกลวงนั้น มักจะมุ่งเน้นไปที่การออกเดทและความสัมพันธ์ พวกเขาใช้แพลตฟอร์มมากมาย แต่เบื้องหลังส่วนใหญ่คือการสร้างความไว้วางใจกับใครบางคนในประเทศอื่นๆ โดยการแกล้งทำเป็นคนอื่น และเมื่อได้รับความไว้วางใจแล้ว ก็จะชักชวนให้ลงทุนบางอย่าง หรือว่าลงทุนสกุลเงินดิจิทัล รวมถึงสร้างความไว้วางใจนั้นต่อไป จนในที่สุดมันก็จะฉ้อโกง เงินทุกบาททุกสตางค์ของเหยื่อไปจนหมด สำหรับในเมียวดีของเมียนมานั้น Scam Center มักจะถูกเรียกว่า KK Park KK Park ที่เลื่องชื่อเป็นหนึ่งในหลายๆอาคารที่สามารถเติบโตและเจริญรุ่งเรืองได้ตามแนวชายแดนที่ไร้กฎหมาย ในประเทศที่กำลังเผชิญกับสงครามกลางเมือง มีชาย3คนเพิ่งหนีออกมาจาก KK Park เขาได้เล่าให้กับอาสาสมัครขององค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์นี้ว่า เมื่อ2ปีที่แล้ว หากคุณต้องการออกจาก KK Park คุณต้องจ่ายค่าไถ่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.1 ถึง 1.8 ล้านบาท เพื่อที่จะออกไปได้ แต่สำหรับพวกเขานั้น พวกเขาเสียเงินเพียงประมาณ 2,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 92,000 บาท ซึ่งถือว่าน้อย โดยศูนย์ใหญ่ของมันนั้น คุณต้องข้ามจากประเทศไทยไปยังเมียนมา ที่ซึ่งความขัดแย้งกำลังรุนแรง และการหลอกลวงทางไซเบอร์นั้นกำลังเฟื่องฟู ยาไดนิวซิตี้ในชเวโกโกซึ่งเป็นพรมแดนที่กว้างใหญ่ของอาคารและคาสิโนแต่ผู้บริหารเมืองนั้นพวกเขาต้องการแสดงให้เราเห็นว่านี่เป็นเมืองปกติที่ไม่ได้มีอะไรซ่อนเอาไว้ ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเมืองจีนย่อมๆทุกที่ที่คุณมองไปนั้นจะเห็นป้ายภาษาจีน ผู้คนจำนวนมากตามถนนและในร้านค้าก็เป็นคนจีนเช่นกันมันเกือบจะเหมือนกับฐานที่มั่นขนาดใหญ่ แต่เป็นที่เราทราบดีว่าปักกิ่งกำลังพยายามต่อสู้กับ Scam Center ตามแนวชายแดนกับเมียนมาทางตอนเหนือ จีนได้ปราบปรามอุตสาหกรรมการลวงโลกนี้แต่ว่าเงินจากโลกใต้ดินของจีนนั้นยังคงขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาแต่พวกที่บริหารพื้นที่นี้นั้นบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่อย่างไรก็ตามความน่าสงสัยนั้นก็ยังสูงอยู่ดีโทรศัพท์ของผู้คนที่เข้าไปในเมืองนั้นจะต้องถูกตรวจสอบ เหล่าคนจีนมักจะอ้างว่าพวกเขานั้นเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่กลับได้รับผลกำไรจากอาคารเหล่านี้เมื่อมีคำถามที่ว่าพวกเขายอมรับหรือไม่ว่ามีการหลอกลวงเกิดขึ้นรวมถึงการค้ามนุษย์เรามักจะได้คำตอบว่าการค้ามนุษย์นั้นมันได้ถูกกำจัดไปแล้วและไม่มีการละเมิดหรือว่าการจ้างเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอีกต่อไปมีความพยายามของภาคสาธารณะในการต่อสู้กับการใช้แรงงานบังคับที่นี่ แต่ข้อมูลจากแหล่งข่าวยังบอกอีกว่าอาคารนี้ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของเหล่า Scammer ที่สำคัญโครงเหล็กที่นั่นมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนกระโดดลงมา และไม่ว่าคุณจะหว่านล้อมเขายังไงคุณก็จะไม่มีวันที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปดูความเป็นจริงของชีวิตภายในได้ เอาเป็นว่าเรารู้ว่า Scam Center มีอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นภาพที่มันใกล้ชิดมากๆถ้าอย่างนั้นเราจะเข้าไปดูพื้นที่สำคัญแห่งหนึ่งในกัมพูชาใกล้กับชายแดนเวียดนามซึ่งถูกเรียกว่าบ่อนปอยเปต และเป็นที่ตั้งของเรื่องราวที่น่าตกใจบางอย่าง มี Scammer คนหนึ่งที่ขอไม่เปิดเผยชื่อโดยเราเรียกเขาว่าคุณภูมิใจเขาได้ตกลงที่จะเปิดเผยโลกที่ลึกลับนี้ เขาเป็นคนไทยแต่จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้กลายเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงในบ่อนปอยเปต โดยเขาจะหลอกล่อให้นักเสี่ยงโชคเหล่านั้นลงทุนขโมยความไว้ใจและก็ขโมยเงินของพวกเขาไปในที่สุดในกัมพูชาการพนันที่ผิดกฎหมายเหล่า Scammer และการโกงคริปโตกำลังเฟื่องฟูมันสามารถทำกำไรได้มากแต่การเติบโตอย่างรวดเร็วนั้นก็มาพร้อมกับเป้าหมายที่โหดร้ายโดยภูมิใจนั้นเขากลายเป็น Scammer เพราะว่าเขาตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกโดยถูกล่อลวงโดยนายหน้าชาวไทยเขาถูกส่งผ่านอาคารต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าขโมยของ อาคารในสถานที่นี้ส่วนใหญ่มีการรักษาความปลอดภัยสูงเข้าไปยากแต่ออกมานั้นยากยิ่งกว่า ที่นี่มีชาวเวียดนามประมาณ 40 คนหนีออกจากคาสิโนโกลเด้นฟินิกซ์โดยหวังว่าจะว่ายน้ำกลับไปยังเวียดนามใต้ เบนจากสหราชอาณาจักรกล่าวว่าเขาเคยทำงานที่นั่นเช่นกัน จนกระทั่งเขาเข้าไปในนั้น เขาไม่เคยรู้เลยว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ เขาอยู่ในกัมพูชามานานแล้ว เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาคารเหล่านี้มาบ้าง มันเหมือนกับโลกใบใหม่ที่เขาไม่เคยพบเจอ เขาได้เล่าว่าเขามีปัญหากับพนักงานอีกคนหนึ่ง และจากนั้นเขาก็ถูกลงโทษ เขาถูกเรียกเข้าไปในสำนักงาน ถูกใส่กุญแจมือไว้กับเก้าอี้ และทีมรปภ.ก็ถูกเรียกเข้ามา เขาถูกช็อตด้วยไฟฟ้า เป็นเวลาประมาณ 5 นาที วิธีเดียวที่จะเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอาคารนรกนี้ ซึ่งมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ก็คือการแกล้งทำเป็นว่าเรานั้นต้องการทำงานในนั้น มีอยู่อาคารหนึ่ง เมื่อ 2 ปีที่แล้ว มีผู้คนเกือบ 250 คนได้รับการช่วยเหลือ แต่ภายหลังนั้นก็ได้รับแจ้งเข้ามา ว่าสถานที่นั้นยังคงถูกดำเนินการต่อ ที่นั่นมีการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น มีคนงานเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณไม่มีนัด คุณจะไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้เลย โดยเฉพาะในส่วนของ Scam Center เข้าถึงแทบจะไม่ได้ มีการเปลี่ยนชื่อและสถานที่อยู่ตลอดเวลา หลายคนบอกว่าบ่อนปอยเปตนั้นเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ ตั้งอยู่ติดกับชายแดนเวียดนาม เป็นเมืองที่เหมือนกับป้อมปราการ ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่ง ทุกที่เราจะมองเห็นโฆษณาการเล่นพนัน และคาสิโนขนาดใหญ่เหล่านี้ แต่เบื้องหลังของธุรกิจมักจะมีอาคารลึกลับซ่อนอยู่ และทุกๆคาสิโนก็แทบจะเหมือนกันทั้งหมด การหลอกลวงแบบ pig butchering หรือว่าการหลอกเหยื่อให้ออกเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่จะเชือดเขาทิ้งนั้น มันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ Scammer บางคนสมัครใจที่จะเข้าร่วม โดยหวังว่าจะได้รับเงินเดือนและโบนัสก้อนโต ถ้าคุณสงสัยว่ามันเป็นงานประเภทไหน อาจจะเป็นแบบที่หลอกให้กับคนอื่นลงทุนในโครงการต่างๆ และเงินเดือนที่นี่ก็สูงกว่า 800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 29,000 บาท เมื่อมีการถามว่าประเทศไหนที่ดีที่สุดในการหลอกลวง หลอกง่ายที่สุด พวกเขาให้คำตอบว่าบังคลาเทศ พวกเขานั้นมักจะหลอกง่าย และค่อนข้างที่จะชอบลงทุน ตำรวจไม่เคยจับใครได้ อย่าว่าแต่จับ ไม่เคยเห็นตำรวจมาจับเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาว่ากันว่าตำรวจนั้นก็รับเงินจากแก๊งเช่นกัน ข้อมูลจากหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคล และพนักงานอีก2 คนของคาสิโนแห่งหนึ่ง พวกเขายอมรับว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นผิดกฎหมายตั้งแต่แรกเริ่ม พวกเขาทำคอลเซ็นเตอร์คอยหลอกลวงชาวต่างชาติ โดยเฉพาะคนอเมริกัน พวกเขาบอกว่าถ้าเกิดลูกค้านั้นเกิดติดกับ และคุณสามารถหลอกเขาได้สำเร็จแล้วก็ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น และถ้าถามว่าต้องทำงานแบบนี้นานแค่ไหน ก็คือ 7 วันต่อสัปดาห์ และ 24 ชั่วโมงในทุกวัน เขาบอกว่าที่นี่นั้นมีการฝึกอบรม หัวหน้าของแต่ละแผนกนั้น คือคนที่มีประสบการณ์ในการหลอกเหยื่อ พวกเขาจะสอนวิธีเอาชนะ วิธีพูดในวันแรก วันที่2วันที่3หรือไม่ เขาอาจจะสอนให้คุณใช้วิธีสะกดจิต เหยื่อเหล่านั้นอาจจะบอกความคิดในหัว และใช่ พวกเขาอาจจะถูกควบคุมได้โดยแก๊ง Scammer พวกนี้ ในห้องลับของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวจีน เราเห็นเหล่ามิจฉาชีพหลายคนใช้โทรศัพท์หลายเครื่องในการสนทนาหลายครั้งกับเหยื่อทางออนไลน์ โดยโครงสร้างของการทำงานนั้น มันดูเป็นระเบียบและมีโครงสร้างที่ซับซ้อน มันดูเหมือนออฟฟิศที่ต่างคนนั้นต่างก็มุ่งเน้นไปที่การหลอกลวงผู้คนทั่วโลก การทำเงินของอุตสาหกรรมมืดนี้กำลังบีบคั้นพนักงาน มีชายคนหนึ่ง บอกว่าน้องชายของเขานั้นเสียชีวิตจากการตกจากอาคารแห่งนี้ในกัมพูชา และเขาเชื่อว่าน้องชายนั้นถูกผลักให้ตกลงไป มีศูนย์หลอกลวงและ Scammer มากมาย บางคนนั้นก็ขับเคลื่อนด้วยความโลภ บางคนก็สิ้นหวังหรือว่าถูกหลอก และบางคนก็ชั่วร้ายจากในสันดาน อย่างไรก็ตาม การดำเนินคดีนั้นหาได้ยาก จีนได้เริ่มไล่ล่า ผู้กระทำความผิดที่โด่งดังและเลวร้ายที่สุดบางราย กัมพูชาก็อ้างว่าพวกเขาก็ทำเช่นนั้น แต่ไฉนอุตสาหกรรมนี้ก็ยังคงเฟื่องฟูอย่างโจ่งแจ้ง โดยที่มีอาคารใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เริ่มต้นจากอาชญากรรมในภูมิภาค มันได้กลายเป็นวิกฤตการค้ามนุษย์ระดับโลกที่มีเหยื่อนับล้านคน ณ ปัจจุบันนั้นยังไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบในธุรกิจสีเทานี้ และแน่นอน แม้แต่กระทั่งรัฐบาลของกัมพูชา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด คุณผู้ชมฟังจบแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast เรานำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและให้ดูเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ